บริษัท Yes iStyle ภูมิใจเสนอ Japanese for You by Yes iStyle.
บทเรียนวิชาภาษาญี่ปุ่นชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ คาตาคานะ ขอให้นักเรียนทุกคนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูนุนะครับในวิชาภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นนะครับสำหรับตรงนี้จะเป็น part ที่ 3 แล้วนะครับ ในหัวข้อเรื่องเสียงสะดุดเสียงซ้อนหรือเสียงกักลมหายใจนะครับ เรามาดูกันนะครับสำหรับตรงนี้ในคาตาคานะถ้าเกิดเป็นเสียงซ้อนหรือเสียงสะดุดเนี่ยนะครับมันก็ยังคงเป็น double K ได้ก็ต่อเมื่อนะครับข้างหลังของ K ตัวแรกเนี้ยนะครับคือ K ตัวใหญ่ มันเป็นอักขระที่ขึ้นต้นด้วยตัว K ก็คือวรรคะนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นคะคิคุเคโค5ตัวนี้นะครับเรามาดูกันนะครับสำหรับตัวแรก เช่นคำนี้ครับคือคำว่าซักกะนะครับถ้าเกิดเราถอดออกมาคือ SA นะครับและขีดเส้นใต้เอาไว้นะครับ ตัวซื้อเล็กเนี่ยยังไม่สามารถถอดออกมาได้ จะต้องอาศัยอักขระที่ตามหลังมานะครับคือ KA คือคะใช่ไหมครับโจองนะครับนั่นหมายความว่าอะไร ถ้าเกิดว่าอักขระที่ตามหลังมาเอาเพียงแค่พยัญชนะตัวเดียวนะครับไม่เอาสระนี้นะครับเอาพยัญชนะตัวนี้ตัวเดียว ก็คือจะได้เป็นตัว K นะครับก็จะตรงนะครับกับกรอบด้านนี้กล่องด้านนี้จะเป็น double K ใช่ไหมครับนั่นคือเสียงสะดุดนั่นเองนะครับส่วนตรงนี้นะครับให้ความหมายว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหมครับ Football นั่นเองนะครับ มาจากคำว่า soccer กีฬาอังกฤษนะครับ ฟุตบอลอังกฤษ ต่อไปนะครับ กล่องที่2นะครับที่เด้งออกมานะครับนั่นก็คือคำว่า ล็อกกา รกนะครับออกเป็นร็อกกาถ้าเกิดภาษาอังกฤษคือ rocker นะครับ ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงเป็นร็อกกานะครับเราถอดเสียงออกมานะครับ ที่ตัวนี้คือ ro เป็นโรนะครับ ตัวนี้ยังไม่ทราบนะครับ แล้วก็ค่อยถอดออกมาข้างหลังนะครับ ตัวที่อยู่ในเส้นใต้ตีกรอบจะกลายเป็น double K เป็นเสียงสะดุดแล้วนะครับ ของอักขระที่ตามหลังมาโรกกาแปลว่าอะไรครับสองตัวนี้ ก็คือ locker นะครับ ตู้เก็บของ โอเคไหมครับต่อไปนะครับ กล่องสี่เหลี่ยมที่ 2 ที่ได้ออกมานะครับซื้อเล็กนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นตัว K เสมอไปเมื่อถูกถอดมาเป็นโรมันจินะครับแต่อาจจะเป็นตัว S ได้นะครับเมื่อตามด้วยอักขระที่ตามหลังมาด้วยวรรคซะซะชิซึเซโซ5ตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นซะทันทีนะครับก็จะได้เป็นตัวซื้อเล็กที่เป็น double S ทันทีนะครับ เช่นคำนี้นะครับคำว่ามาซาจิถอดออกมานะครับก่อน นะครับตัวนี้นะครับถูกถอดออกมา เป็นมะและขีดเส้นใต้สำหรับซื้อเล็กนะครับแล้วค่อยถอดข้างหลังเป็น sa ซะซานะครับแล้วสำหรับตรงนี้นะครับเป็น g นะครับชิเต็นนั่นหมายความว่าตัวที่ขีดเส้นใต้ที่เป็นซื้อเล็กก็คือตัว s นั่นเองนะครับตีกรอบก็จะได้เป็น double s เพราะมันตามด้วยอักขระที่ตามหลังของซะนะครับเป็นตัวซะ มัสซาจิสำหรับตรงนี้นะครับเป็นคำนามนะครับแปลว่าอะไร ถ้าเกิดเราได้ยินตัวนี้ เสียงนะครับก็คือการนวดนะครับรู้จักไหมครับมัสซาจินวดนะครับแบบนั้นต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับออกเสียงว่ามะตัวนี้ไม่ทราบนะครับเราจะต้องถอดตัวหลังนะครับมันคือตัวชิใช่ไหมครับแต่ถ้าว่ามันควบด้วยยุเล็กก็เป็น ชิ คือตัวนี้ชินะครับแล้วก็ถอดให้หมดไปเลยก็ได้นะครับว่า รุ ยโจองนะครับแล้วก็มุ รุมุนะครับชิรุมุนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะกลายเป็นตัว s นะครับ ซะชิสึเซโซนะครับชิตรงนี้นะครับมันเป็นหนึ่งในวรรคของซะนะครับวิธีการถอดตัว s นี้นะครับก็จะอาศัย reference มา มัชรูมุとはไทยกุเดนันเดสกะไอ้คำว่ามัชรูภาษาไทยคืออะไร นะครับสำหรับตรงนี้นะครับมันก็จะแปลว่าเห็ด เห็ดนะครับ มัชรูมุโอตเบตะกุโตการิมัสกามินาซัง นะครับเคยทานไหมครับสำหรับเห็ด นะครับส่วนนี้นะครับถ้าเกิดไม่ทานก็ลองดูนะครับว่าเห็ดมีหลายประเภทเลยชิตาเกะตกกันเนะนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดชิตาเกะเนี่ยอร่อยอร่อยนะครับลองทานดูนะครับ ต่อไปนะครับ ในกล่องสี่เหลี่ยมที่กำลังล่องลอยมาเด้งออกมานะครับเป็น double T นะครับ ซื้อเล็กนี้จะกลายเป็นตัว T ได้ก็ต่อเมื่อนะครับเมื่อตามด้วยวรรคทะนะครับไม่ว่าจะเป็นทะจิสึเทโท นะครับได้ยินคำว่าจิใช่ไหมครับมาเขียนด้วยตัว chi แต่จิตรงนี้ถึงแม้ว่าจะถูกเขียนด้วยตัว chi แต่มันเป็นหนึ่งในวรรคทะเวลาการถอดเสียงสะดุดก็ต้องเป็นตัว t นะครับ โอเคเช่นอะไรเรามาดูกันนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมที่กำลังจะเด้งออกมานะครับคำนี้เลยครับมันคือคำว่า s u นะครับ s u คือ s นะครับพยายามถอดตัวอย่างให้หมดไปก่อนนะครับแล้วก็ e นะครับขีดเส้นใต้ไว้ไม่รู้นะครับคืออะไร นะครับถอดออกมาข้างหลังคือ chi คือจิเห็นไหมเป็นแบบนี้นะครับการถอดตัวซื้อเล็กนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีอักขระที่ตามหลังมาด้วยตัว ch นะครับแต่เราจะไม่เอาตัว c เข้ามาเป็นเสียงสะดุดให้มองว่าจิตรงนี้อยู่ในวรรค ทะหรือเปล่าถ้าเกิดอยู่ในวรรคทะเอาตัวทะก็คือตัว t ถอดออกมาเป็นเสียงสะดุดสำหรับตัวซื้อเล็ก สำหรับตรงนี้นะครับจะต้องระวังให้ดีสำหรับการถอดนะครับในโรมันจินะครับ気をつけてくださいねนะครับ สอิจิที่แปลว่าสวิตช์ไฟนั่นเองนะครับนั่นคือความหมาย ต่อไปนะครับเบดโดสำหรับตัวนี้นะครับเราถอดออกมาตัวแรกคือตัวเบใช่ไหมครับเฮใส่เต็นเต็นเป็นเบนะครับส่วนตัวนี้ไม่ทราบนะครับว่าคืออะไรก็ถอดตัวหลังออกมาเนื่องจากตัวโทนะครับถูกใส่เต็นๆเข้าไปจะกลายเป็นโด นะครับส่วนตรงนี้นะครับ วิธีการถอดนะครับจากที่ครูได้บอกไปว่า reference ตามอักขระที่ตามหลังมานั่นหมายความว่าตรงนี้จะเป็นตัว D หรือเปล่าไม่ใช่ให้มองว่าตัวโทเนี่ยมันเดิมเป็นเสียงใสอยู่ในวรรคทะถูกไหมครับถึงแม้ว่าจะถูกกำกับด้วยเต็นๆเราก็ไม่เอาตัว D เข้ามาเป็นเสียงสะดุดนะครับแต่จะคงไว้นะครับในรากของมันด้วยตัว T แบบนี้ก็จะได้เป็นเบดโดเบดโดที่แปลว่าอะไรครับเบดเตียงนั่นเองนะครับ เตียงนอน นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนหนึ่งนะครับที่นักเรียนกำลังจะต้องดูสำหรับตรงนี้นะครับตัว select ไม่จำเป็นต้องเป็น double K double S double T Thailand เสมอไป อาจจะเป็น double P Poland ได้ก็ต่อเมื่อตามด้วยวรรคหะที่ถูกกำกับด้วยมารุ เป็นอะไรครับพะพิพึเพโพ5ตัวนี้นะครับเราลองมาดูกันนะครับสำหรับคำนี้นะครับคำแรกคือคำว่าทวีปยุโรปที่นักเรียนเพิ่งเรียนกันไปหมาดๆเลย เราถอดออกมานะครับสำหรับโยตัวนี้ก็เป็น yo ใส่โจองเป็นขีดยาวนะครับส่วนตัวโลก็เป็น ro ขีดล่างเอาไว้นะครับเพื่อรอคำนั้น นะครับ คำนั้นนะครับจะเกิดจากอักขระที่ตามหลังมาสำหรับตัวนี้คือตัว PA นั่นหมายความว่าตัว select ก็จะกลายเป็นตัว P ลองตีกรอบก็จะได้ตรงกับกรอบที่เด้งมานะครับด้วยคำว่า double P นี้นะครับโยโรปะนะครับความหมายคืออะไรเอ่ย นะครับไปมาหรือยังไปแล้วนะครับ เพราะว่าเราเรียนแล้วไงครับมันแปลว่าทวีปยุโรปไงนะครับทวีปยุโรปนะครับตัวละครที่ครูได้พูดไปใครไปคุณยูมิใช่ไหมครับจำได้หรือเปล่ายูมินะครับบอกว่าไงถ้าเกิดบอกว่ายูมิไปทวีปไปท่องเที่ยวที่ทวีปยุโรปแล้วยูมิซาวะโยโรปะโวเรียวโกชิมาชิตะแบบนั้นนะครับนั่นคือคำนี้สำหรับคำว่าโยโรปะที่แปลว่าทวีปยุโรป ต่อไปนะครับคำสุดท้ายนะครับสำหรับเสียงสะดุดในตาราง นะครับคำนั้นก็คือคำว่า คัพเปอร์นะครับ cup คัพถ้วยมาจากคำนั้นนะครับเราลองถอดเสียงออกมานะครับด้วยตัว ka ในเบื้องต้นและขีด underline เอาไว้นะครับสำหรับตัว select ถอดไม่ได้อาศัยอักขระที่ตามหลังมาคือ p U นะครับส่วนตรงนี้ซื้อจึงถูกถอดออกมานะครับ เพราะอักขระนั้นขึ้นต้นด้วยตัว P ก็ตรงกับตัวนี้นะครับว่า double P ซื้อเล็กนะครับจะเป็น double P ครับแปลว่าอะไรครับ มันไม่ใช่แก้วน้ำดื่มนะ แต่มันคือถ้วยกาแฟ นะครับถ้วยกาแฟถ้าเกิดแก้วน้ำดื่มจะไม่ใช้ตัวคะ แต่ใช้เป็นตัวโคコップแปลว่าแก้วน้ำดื่มนะครับ ในขณะที่ถ้วยกาแฟนี้คือ คับปึ คับปึแบบนั้นนั่นเองนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับในการถอดเสียงนะครับที่เป็น double K ก็ต่อเมื่อตามด้วยวรรคคะที่เป็น double S นะครับในเสียงสะดุดก็ต่อเมื่อตามด้วยวรรคซะและก็เสียงสะดุดที่เป็น double T ก็ต่อเมื่อตามด้วยวรรคทะนะครับสำหรับเสียงสุดท้ายนั้นนะครับก็เป็นเสียงสะดุดซึ่งเป็น double P โปแรนนะครับก็ต่อเมื่อตามด้วยวรรคฮะที่ใส่มาลุจะได้เป็นวรรคพะนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้นะครับเรามาดูกันอีกรอบนะครับเพื่อการออกเสียงเดี๋ยวครูจะลบในส่วนที่อธิบายนะครับ โอเคครับสำหรับตรงนี้นะครับออกเสียงตามครูนะครับ ซักกะ ซักกะ นะครับต่อไป โรกะ โรกะนะครับต่อไปนะครับ มัสซาจิ มัสซาจิ นะครับ มัชรูม มัชรูม นะครับต่อไปครับスイッチスイッチต่อไปครับเบดโด เบดโดนะครับต่อไปนะครับโยโรปะ โยโรปะนะครับต่อไป คับปะ คับปะ แบบนี้นะครับนั่นคือเสียงสะดุดนะครับที่เป็นตัว double K double S double T และ double P นะครับต่อไปนะครับเราจะมาเข้าสู่กระบวนการของการเอาคำศัพท์มาสร้างเป็นรูปประโยคให้ได้ความหมายของไทยเพื่อนำไปใช้นะครับให้ถูกต้องนะครับสำหรับตรงนี้นะครับเราลองมาดูกัน ต่อไปนะครับเราลองมาสร้างรูปประโยคนะครับให้เป็นความหมายของภาษาญี่ปุ่นก่อนนะครับ คำนามนะครับถูกกำหนดมาให้เกิด double K นะครับเป็นตัว select นะครับอันนี้นะครับครูขอเน้นไปที่คำว่า soccer ก็คือกีฬาฟุตบอลอังกฤษนะครับออกเสียงในแบบญี่ปุ่นว่าซักกาซักกานะครับส่วนตรงนี้นะครับ SA ถูกถอดออกมาเป็นซะแล้วนะครับ คำนี้นะครับตัวหลังก็คือคะ ka นั่นหมายความว่าซึเล็กนะครับจะต้องเอาตัว อักขระที่ตามหลังมาเป็นตัว K นะครับเข้ามาถูกถอดเป็นโรมันจินะครับซักกะนะครับมีเสียงอ่านให้นะครับแล้วก็แปลว่ากีฬาฟุตบอล นะครับเมื่อต้องการบอกว่า ได้มีการแข่งขันกีฬาฟุตบอลของประเทศญี่ปุ่นกับประเทศบราซิลที่เมืองโอซาก้านะครับก็จะได้เป็นแบบนี้โอ サッカーで日本とブラジルのサッカーの試合があります。試合がありますนะครับ ได้มีการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะครับ ของประเทศบราซิลกับประเทศญี่ปุ่น ต่อไปนะครับ ภาษาญี่ปุ่นพูดตามครูนะครับ บอกว่าได้มีการแข่งขันกีฬาฟุตบอลของประเทศบราซิลนะครับ กับประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่เมืองโอซาก้านะครับ พูดว่าโอซากาเดนิฮอนโตบุราจิรุโนะซักกะโนชิไอがありますนะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับโอซากาเดนิฮอนโตบุราจิรุโนะซักกะโนชิไอがありますเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เสียงสะดุดตัวต่อไปนะครับ ก็ยังคงเป็นตัว K อยู่ โอเคครับสำหรับตรงนี้นะครับคำว่าล็อกกานะครับ ตัวแรกนี้นะครับมีโจองก็คือ RO นะครับ แล้วก็เสียงสะดุดนี้นะครับซื้อเล็กพอดไว้ แล้วถอดตัว KA คือคาออกมาก่อน แล้วก็ใส่โจองไปเลยให้จบนะครับ นั่นหมายความว่าซื้อเล็กตรงนี้นะครับจะต้องเป็นตัว K เล็กนั่นเองนะครับ มีเสียงอ่านนะครับロッカーนะครับ แปลว่าล็อกเกอร์นั่นเองนะครับ เราลองมาสร้างรูปประโยคกันนะครับ เมื่อต้องการบอกว่าอะไรบ้างนะครับ กรุณานำกระเป๋าใส่ในล็อกเกอร์นะครับนะคะก็จะได้เป็นロッカーにロッカーにカバンを入れてください入れてくださいนะครับ กรุณาใส่กระเป๋านะครับ กรุณาเอากระเป๋านะครับ ใส่ลงไปในล็อกเกอร์นั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็นロッカーにカバンを入れてくださいロッカーにカバンを入れてくださいนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เสียงสะดุดที่ 2 ก็คือ Double S นะครับ เราลองมาสร้างรูปประโยคกันนะครับ โดยการที่เน้นไปคำว่า massage ในคำนามตรงนี้ ออกเสียงว่าอะไร มะ ma นะครับ แล้วก็ซะ sa ตรงนี้นะครับ เป็นเสียงยาวใส่โจอง ชี้เต็นๆเป็น g นะครับ ในขณะที่ตัว select ที่พอดไปนะครับ มาดูกันว่ามันคือตัวอะไร ตามอักขระนะครับ คือ s เราก็ต้องใส่ s นะครับ ก็คือ massage ที่แปลว่าการนวดเป็นคำนามนะครับ เมื่อต้องการสร้างให้เป็นรูปประโยคนะครับ ขึ้นมาสำหรับตรงนี้นะครับรูปประโยคนี้เขาบอกว่าคำว่า massage นะครับภาษาญี่ปุ่นพูดว่า massage ครับค่ะนะครับสำหรับตรงนี้ก็บอกว่า massage วะ massage วะ日本語でマッサージと言います日本語でマッサージと言いますนะครับ ต่อไปตัวที่ 2สำหรับการสะดุดด้วย double S นี้นะครับ นั่นคือคำว่า mushroom นะครับ mushroom ตรงนี้ก็คือ ma นะครับ ก็คือมะนะครับ ส่วนตัว s ตัวนี้นะครับ ยังไม่รู้มาถอดตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นชื่อเป็น shu นะครับ เมื่อได้เป็น s ตัวแรกก็ใส่ซึเข้าไปเป็นตัวเล็กนั้นนะครับสำหรับซึเล็ก และตามด้วยดึเป็นเสียงยาวลืมแล้วก็ตามด้วย mu คือมือ mushroom ที่แปลว่าอะไรครับเห็ดคือตัวนี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูการสำหรับการสร้างรูปประโยคเมื่อต้องการบอกว่าอะไรกรุณาล้างเห็ดก่อนที่จะหั่นนะครับนะคะก็เป็นคิรุไมนิคิรุไมนิマッシュルームを洗ってください洗ってくださいนะครับกรุณาล้างนะครับก่อนที่จะหั่นนั่นเองนะครับล้างอะไร ล้างเห็ดนั่นเองนะครับกรุณาล้างเห็ดก่อนที่จะหั่น切る前にマッシュルームを洗ってください切る前にマッシュルームを洗ってくださいออกเสียงแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สำหรับตัวเสียงสะดุด double T นะครับมันเกิดจากการที่เราเอาซื้อเล็กเข้ามาแล้วตามด้วย วรรคใดวรรคหนึ่งวรรคนะครับทะตัวใดตัวหนึ่งของวรรคทะนะครับตามหลังซื้อเล็กมานะครับเช่นสำหรับตรงนี้ก็คือซึอิจินะฮะที่แปลว่าอะไรครับสวิตช์ไฟนะครับสร้างรูปประโยคนะครับซึนะครับ su นะครับอินะครับแล้วก็ตามด้วยจิตัวนี้นะครับ chi จิเป็นหนึ่งในวรรคทะนะครับเมื่อเป็นวรรคทะตัวนี้เราจะไม่เอาตัว c เข้ามาเป็นเสียงสะดุดของตัวซื้อเล็กแต่จะเอาเป็นตัว t นะครับก็จะได้เป็นซึอิจิที่แปลว่าอะไรครับสวิตช์ไฟฟ้านะครับ ตัวอย่างสำหรับตรงนี้นะครับเราลองมาดูรูปประโยคของภาษาไทยกันเขาบอกว่ามีสวิตช์ไฟฟ้าอยู่ทางขวาของหน้าต่างครับค่ะนะครับเราก็สร้างรูปประโยคขึ้นมาว่า窓の右にスイッチがあります窓の右にスイッチがありますนะครับมีสวิตช์อยู่ทางขวาของหน้าต่างนะครับพูดตามนะครับ窓の右にスイッチがありますขออีกรอบนะครับ窓の右にスイッチがありますนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเสียงสะดุด double T นี้นะครับจะเป็นตัว เบดโดที่แปลว่าอะไรครับเตียงนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้นะครับเบดโดก็คือ b e b นะครับและตามด้วยโด โดตรงนี้นะครับเดิมทีเนี่ยนะครับเขาเป็นเสียงใสคือโทนะครับแต่เพียงแค่กำกับด้วยเต็นๆจะกลายเป็นโดเวลาการถอดเสียงสะดุดเราจะไม่เอาตัวโดเข้ามานะครับเป็นเสียงสะดุดแต่จะเอาเป็นตัว t นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นเบดโดที่แปลว่าเตียงนอน นะครับรูปประโยคสำหรับตัวนี้นะครับเรามาดูกันเขาบอกว่ามีตุ๊กตาหมีนะครับอยู่บนเตียงครับค่ะนะครับベッドの上にベッドの上にนุอินะครับนุอิเนี่ยถ้าเกิดเราพูดเร็วๆจะเป็นนุย นุอิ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 นะครับぬいぐるみがぬいぐるみがありますありますนะครับแปลว่ามีตุ๊กตาหมีนะครับอยู่บนเตียงนะครับベッドの上にぬいぐるみがありますベッドの上にぬいぐるみがありますนะครับ ต่อไปนะครับเสียงสะดุด double P นะครับครูขอใช้ตัวนี้ครับคือยุโรปะนะครับที่แปลว่าทวีปยุโรปนะครับ ทวีปยุโรปนี้นะครับเป็นโยเป็นโยนะครับใส่โจองโยโลนะครับแล้วก็พะใช่ไหมครับตามด้วยพะนั่นหมายความว่าตัวซีเล็กนี้จะต้องตกเป็นตัว P มี 1 2 3 4 5 พยางค์ใน1คำนี้สำหรับคำว่ายุโรปะที่แปลว่าทวีปยุโรปนะครับ รูปประโยคสำหรับตรงนี้นะครับเมื่อต้องการบอกว่าอะไรในบรรดาทวีปยุโรปนะครับชอบประเทศสวิตเซอร์แลนด์มากที่สุดนะครับก็เป็นヨーロッパでスイスが一番好きです好きですนะครับ ในบรรดาทวีปยุโรปนะครับชอบประเทศสวิตเซอร์แลนด์มากที่สุดครับมากที่สุดค่ะนะครับพูดตามครูนะครับヨーロッパでスイスが一番好きですヨーロッパでスイスが一番好きですแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเสียงสะดุดยังคงเป็น double P อยู่นะครับแต่จะขอใช้เป็น คัพเปอร์นะครับเข้ามาที่แปลว่าถ้วยอะไรครับ ถ้วยกาแฟนะครับส่วนตรงนี้นะครับออกเสียงว่าคัพเปอร์ KA ถูกถอดออกมานะครับส่วน PU ข้างหลังนะครับถอดออกมาซึเล็กนี้ก็ต้องเป็นตัว P เพราะตามด้วย P นะครับคัพเปอร์แปลว่าแก้วกาแฟนั่นเองนะครับในรูปประโยคนี้นะครับภาษาไทยบอกว่าพ่อวงเล็บตนเองนะครับมักจะดื่มกาแฟด้วยแก้วกาแฟใบนี้เสมอครับค่ะนะครับภาษาญี่ปุ่นบอกว่าจิจิวะอิซึโมจิจิวะอิซึโม ตัวนี้ตรงตัวเลยใช่ไหมครับจิจิวะอิซึโมแล้วตามด้วยโคโนะคัปปุเดะ โคโนะคัปปุเดะโคฮิโอ นะครับโคฮิโอ โนมิมัส โคฮิโอโนมิมัสนะครับพ่อของผมนะครับ มักจะดื่มกาแฟด้วยแก้วใบนี้เสมอครับค่ะนะครับพูดตามครูนะครับจิจิวะอิซึโม โคโนะโกปุเดะโคฮิโอโนมิมัส จิจิวะอิซึโมโคโนะโคปุเดะโคฮิโอโนมิมัสเป็นแบบนี้นะครับจิจิวะอิซึโมโคโนะโกปุเดะโคฮิโอโนมิมัสนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับหลังจากที่เราจบเสียงสะดุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครูจะขอฝากการบ้านไว้นิดนึงนะครับสำหรับการบ้านนี้นะครับก็ยังคงเป็นคำชี้แจงเดิมนะครับคำที่ขาดหายไปนั้นนะครับเอามาเติมเต็มให้ถูกต้องนะครับบนเส้นใต้เราจะอาศัยตัวอักษรโรมันเป็นโจทย์แบบนี้อีกต่อไปเรื่อยๆนะครับข้อที่1นั้นนะครับเขาบอกว่าอะไรนะครับซักก้านะครับนักเรียนก็เขียนให้ถูกต้องด้วยนะจะมีเสียงอ่านนะครับแล้วก็ความหมายให้อยู่แล้วส่วนข้อที่2นะครับก็คือร็อกเกอร์นั้นนะครับออกเสียงเป็นร็อกกาเขียนให้ถูกนะต่อไปข้อที่3นะครับก็คือมัสซาจิคือการนวดนะครับเมื่อเห็น โจทย์สำหรับตัวอักษรโรมันนะครับถ่ายทอดออกมาเป็นเสียงสะดุดนะครับหรือเสียงซ้อนในตัวคาตาคานะถูกเลย ข้อที่4นะครับคือเห็ดนะครับออกเสียงว่ามัชชิรุมุนะครับคำนี้นะครับเป็นส่วนที่นักเรียนจะต้องโฟกัสไประวังให้ดีอย่าให้พลาด ข้อที่5นะครับสวิตช์ไฟนะครับออกเสียงว่าซึอิจินะครับข้อที่6นั้นนะครับก็คือเตียงนอนนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัว D นั้นนะครับเดิมมันเป็นอะไรเป็นเสียงใสอย่างไรนะครับจึงถ่ายทอดออกมาเป็นตัว T ก็เป็นตัวอะไรนะครับที่นักเรียนจะต้องระวังด้วยนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงในพยัญชนะนะครับที่เป็นเสียงขุ่นต่อไปข้อที่7นะครับทวีปยุโรปนะครับออกเสียงว่ายุโรปะสุดท้ายคือข้อที่8ครับถ้วยกาแฟนั้นนะครับออกเสียงว่าคับอึนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับมีการบ้านทั้งหมด8ข้อนะครับขอฝากไว้สำหรับวันนี้นะครับที่เป็นเสียงสะดุดนะครับถ่ายทอดออกมาให้ถูกต้องครับ Japanese for You by Yes iStyle.